อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel NKzamGaming Channel เกมที่ใครๆก็ดูได้ทุกคนนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมอยู่ในเกม GhostOfTsushima ในภาค Legend หรือโหมดตำนาน
ในส่วนของเนื้อเรื่องและนี่ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยนะครับ ใน EP ที่ 2 นี้ก็มีชื่อตอนว่าคำสาปของโอนิบาบะนะครับ ตามคำอธิบายของเกียวเซนผมก็พอเข้าใจว่าโอนิบาบะนี่ก็เหมือนเป็นลำดับขั้นของอสูรเนาะหรืออาจจะเป็นฉายาที่ใช้เรียกชื่อจริงของอิโยะนะซึ่ง
これはイオの物語。イオとは人ならざる者の税をこの世に生み出し、
เธอก็มีพลังอำนาจกำเนิดกองทัพอสูรว่ากันว่าปีศาจของเธอมีพลังเหนือธรรมชาติและเต็มไปด้วยความเครียดแค้นเต็มเปี่ยมภารกิจของนักรบปีศาจก็คือยับยั้งเธอเอาไว้ให้ได้นะครับ
得体の知れぬ猛々しき力と、自らが抱える深い恨みを分け与えた般若。税がさらなる力を得る前に、
เพื่อไม่ให้กองทัพของนางแข็งแกร่งจนไร้ผู้ต่อกร
クロードはイオの成敗を誓う。
เราต้องย่องไปเงียบๆ ไม่ให้ศัตรูเรารู้ตัว เฮ้ย เหมือนจะเห็น ทำไง มันรู้ตัวแล้ว มาอีกแล้ว สเตลคิว
油断してるぞ。
เกียวเซนก็ได้อธิบายต่อเกี่ยวกับสาวกของอิโยะ
呪われた兵の力の源はイオの怒り。
ที่มีพลังทำให้เหล่าทหารต้องคำสาปได้รับพลังจากแรงแค้นของเธอ
そして根の深き怨念、イオが生きている限り、
พวกมันไม่มีวันตายเนื่องจากแหล่งพลังทั้งหมดมาจากสาวกของอิโยะและตราบใดที่พวกนางยังมีชีวิตอยู่ทหารเหล่านี้ก็ยังจับอาวุธขึ้นต่อสู้โดยไม่มีเหน็ดเหนื่อย
その兵もたやすく滅びる。
พอเราเดินมาสักพักก็จะพบกับออร่าสีแดงนะ นักรบปีศาจ ต้องสังหารสาวกของอิโยะก่อนเนาะ จึงจะสามารถกำจัดพวกทหารได้นะครับ ออร่าสีแดงนี่เหมือนเป็นอาณาเขตของสาวกของอิโยะนะครับ เอายิงต้นไม้ทำไม มาแล้วมาแล้ว จู่โจม นี่แน่
イオを殺めたかに見えたが、ただの思い違い。殺したのはイオの傀儡に過ぎなかった。
クロードを生け捕りにしろ。
เมื่อกำจัดเป้าหมายเสร็จก็ได้ทำการช่วยพระรูปหนึ่งที่ถูกจับเป็นเชลย หลังจากนั้นพระรูปนี้ก็ได้อธิบายกับเหล่านักรบปีศาจว่าโอนิบาบะได้เข้าไปในป่าศักดิ์สิทธิ์แล้ว และเราก็ต้องรีบเดินทางไปหยุดยั้งเธอให้ได้นะครับ ต่อจากนี้ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทที่2 เกียวเซนก็ได้อธิบายเกี่ยวกับสาวกของอิโยะว่าพวกเขาและ
罪なき者を捕らえて切り刻み、
เธอจะผ่านพิธีกรรมสังเวยกับการนองเลือดที่ขับเคลื่อนด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน
深く恨み嘆かせることで、
ทำให้สาวกสามารถเสริมพลังให้กับกองทัพอสูรได้ครับ
イオの分身たちは税に力を与えている。あやつら傀儡の命がある限り、
พอเกียวเซนพูดจบเสียงของอิโยะก็ดังขึ้น
兵が息絶える。
あの日から対馬は我の血肉となった。古来より人は人を煮えとして生きるほかない。
พอมาถึงบทที่2ในฉากป่าศักดิ์สิทธิ์นี้ก็จะเป็นการต่อสู้กับพวก สาวกของอิโยะนะครับ ยิงหัวมัน นี่แน่ ถึงแม้จะกำจัดพวกมันลงได้ แต่ว่าอิโยะก็ยังคงอยู่ เนื่องจากสาวกเหล่านี้เป็นแค่ตัวแทนเท่านั้นนะครับ
イオの思惑を止める手立ては一つしかない。その魂を食われる前に僧侶たちを救うことだ。
หลังจากที่เราจะเดินทางเข้าสู่บทต่อไป เสียงของอิโยะก็ดังขึ้นอีก
我もかつては人であった。だがあの忌まわしき日が全てを変えたのだ。
クロードは鳥居を抜けると
เมื่อเข้าสู่บทที่ 3 ภาพที่เห็นเบื้องหน้าก็คือดวงวิญญาณของผู้ทรงธรรม
怪しげな村に出た。その光景に思わず息を飲む。
ถูกจับเป็นเชลย
誉れある魂を閉じ込め、
พวกเขาถูกกักตัว
伊予の糧とすべく
เพื่อให้อิโยะสูบกินนะครับ
畜生のごとく扱っていたのだ。
เหล่านักรบปีศาจเห็นแบบนั้นจึงบุกกำจัดเหล่าสาวกทั้ง3และก็ปลดปล่อยพระที่ถูกจับเป็นเชลยในขณะเดียวกันก็ต้องระวังไม่ให้เชลยถูกฆ่าด้วยนะครับ
主の尽力は水泡に帰すだけ。もはや手遅れだぞ。
捕虜の体は無事であったが、魂はとうに食われていた。捕虜の魂は救い損ねたが、
เมื่อนักรบปีศาจทลายกองทัพของอิโยะจนราบคาบ
伊予の分身を打ち倒し、
พร้อมกับช่วยพระเหล่านั้นออกมาได้
税を退けた。伊予の声はもう届かない。なれど伊予は敗れたのか。
เสียงของอิโยะก็เงียบลง นางอาจจะพ่ายแพ้จริงๆ หรือเพียงแค่ย้ายหนีไปสิงสู่ที่อื่น
もしくはすでに他の地へ狙いを定めたのだろうか。
เรื่องราว จะเป็นอย่างไรต่อจากนี้ก็ ติดตามรับชมใน EP หน้านะครับ ส่วนเรื่องราวใน EP 2 ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ถ้าดูคลิปวิดีโอจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ และถ้ามีข้อคิดเห็นอย่างไร หรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ ผมก็ขอฝาก Channel NKzamGaming ไว้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ใน EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ